สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปแล้วก็คำเตือนกันก่อนนะคะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่พี่จ๋า อ่า ตัวเลขเนาะ เกิดจากการคำนวณเข้าได้หลุดได้นะคะ ปะปนกันไป อ่ะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่สามกันนะคะ อ่ะ วันที่สามนะคะ แอดให้เด่น แอดให้วิ่งรูดที่สี่กับสองไปนะคะ เด่นที่สี่กับสอง เด่น อ่า ที่แอดทำเครื่องหมายในตารางก็คือเด่นสุดในตารางเนาะ มีสี่ มีสอง มีศูนย์นะคะ แต่ว่าแอดเลือกที่จะนำสี่กับสองมาให้วิ่งให้รูด ศูนย์เป็นชุดกันนะคะ พี่ๆจ๋ามาดูผลกัน ผลที่ออกหกตัวก็คือ เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสองศูนย์ นะคะ ล่างของหกตัวก็คือ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แอดหลุดไปเนาะ ตัวเด่นตารางมาแค่หนึ่งนะคะ ส่วน อ่า ล่าง อ้าว ส่วนล่าง ล่างของห้าตัวนะคะ ล่างของห้าตัวก็คือ หนึ่งห้า นะคะ หนึ่งห้า มาตาราง ล่างของสี่ตัวก็คือ ห้าเจ็ด เด่นที่ห้าเรามานะคะ ในตาราง แต่ว่า ห้าเจ็ด เราไม่มีเนาะ ส่วนบนนะคะ เจ็ดสองศูนย์ นะคะ พี่ๆจ๋า สองศูนย์มาตัวเด่นนะคะ เด่นทั้งสองทั้งศูนย์ แอดให้วิ่งรูดที่สองด้วยนะคะ ตัวเจาะนะคะ แอดมีสองศูนย์นะคะ เสียดายมากเลย แอดไปเน้นที่สองหนึ่ง แต่สองศูนย์นี้ก็โอเคนะคะ พี่ๆจ๋ายังมาอยู่นะคะ ยังมาอยู่เนาะ ในสองศูนย์ตรงๆนะคะ อ่า กันที่ศูนย์ ถ้าใครนำศูนย์ไปเป็นแนวทางก็เนาะ ทั้งศูนย์ทั้งสองนะคะ แต่ว่าวันรอบนี้สี่เราไม่มานะคะ พี่ๆจ๋า สี่ไม่มา เก้าไม่มานะคะ อ่ะ ตารางเรามาสี่ตัวเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางเนาะ มีเข้ามีหลุดแอดก็คำนวณได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นเนาะ พี่ๆจ๋า เข้าบ้างหลุดบ้างก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าข้อยก็บ่รู้เนาะพี่น้องว่าจะออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ อ่ะ มากระจังตาม เดี๋ยวแอดขีดตารางก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ตามต่อเนาะ แอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ในกลุ่มเรามีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นด้วยนะคะ ยาวถึงดาวโจนส์เลยเนาะ พร้อมแนวทางเลขธูปนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางเลขธูปแอดก็ให้เฉพาะในกลุ่มนะ ชุดกัน ส่วนประมาณวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน อ่า เราถึงวันที่ สอง พฤษภาคม แอดอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้เด้อพี่ๆจ๋า เพราะว่าแอดไปต่างจังหวัดนะคะ แอดจะลงไปไหว้ตาไคร่ที่ใต้นะคะ ก็ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยเนาะ อ่า ไปทำบุญด้วยนะคะ แอดอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้เนาะ แต่ว่าในกลุ่มแอดก็ ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ลาวพัฒนา นะคะ วิ่งรูด อ่ะสำหรับตัวเด่น เด่นของแอดนะคะ ก็จะมีแปด ห้า เก้า นะคะ สี่ สอง หนึ่ง เนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ พี่ๆจ๋า ระวังสามเนาะ ระวังสาม อ่ะ แอดเขียนไว้เลย เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากนำไปจับคู่กับ อ่า ในตารางนี้นะคะ ส่วนเด่นของแอดนะคะ เด่นของแอดก็คือแปด แปดกับสี่ คำนวณออกมามีสี่อีกแล้วพี่น้อง มารอบไหนก็มีแต่สี่เนาะ แต่ก็ดูนะพี่ๆจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะ นำไปพิจารณาดูเอานะคะ อ่ะ สำหรับเด่นที่แปดของแอดนะคะ เด่นที่แปดแอดก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า นะคะ อ่ะ สำหรับกันนะคะ แอดกันไปที่สองนะคะ กันไปที่สอง อ่ะ อย่าลืมเบิ้ลเนาะ ถ้าใครชอบก็ใส่ไปด้วยเด้อ กันเบิ้ลนี่กันที่สองนะคะ สำหรับสายเบิ้ลเนาะ อ่ะ มาสำหรับสองนะคะ สองแอดก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองเก้านะคะอ่ะสำหรับสามตัวเดี๋ยวแอดไปจับให้ในกลุ่มนะคะพร้อมแนวทางเลขทูปเนาะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นในสูตรนี้กันนะคะแต่แอดก็ลงอ่าคลิปเดียวสูตรเดียวเนาะแต่ว่าสำหรับสูตรเม็ดเดียวแอดก็กลับมาลงให้แล้วเนอะแต่ว่า อ่าอีกช่องทางหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าอีกช่องทางหนึ่งเนาะ อ่ามาดูสำหรับ เด่นที่แปด แปดสอง แปดหก ตัวเด่นของเราในสองสูตรนี้อ่าใครชอบแปดสี่ก็นำมาจับคู่ได้นะคะเผื่อมาด้วยกันอาจจะแอดจับคู่ให้แล้วเผื่อใครจะนำไปเป็นแบบ เด่นนะคะนำไปเป็นแนวทางเนาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะ อ่ะสำหรับชุดกันนะคะกันที่สองนะคะ กันที่สองแอดก็เน้นไปที่สองหนึ่ง แล้วก็สองเก้านะคะสองเก้าถ้าไม่ชอบก็กลับหัวเป็นสองหกเอาเด้อพี่ๆจ๋าอ่ะมานะคะ เดี๋ยวแอดกลับหัวไว้ให้ ไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะชอบตัวไหนก็ค่อยตามนะคะ แอดเขียนเพื่อป้องกันกันด้วยเนาะอ่ะ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ